สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยจะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ 6 มีนาคม 2567 อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 72 บาท 80 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 50 สตางค์ราคาท้องถิ่น 69 บาท 80 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 76 บาท 15 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 53 สตางค์ราคาท้องถิ่น 73 บาท 15 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 78 บาท 38 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 53 สตางค์ราคาท้องถิ่น 75 บาท 38 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 55 บาท 71 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 17 สตางค์ราคาท้องถิ่น 52 บาท 71 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 27 บาท 85 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 24 บาท 85 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 30 บาท 64 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 9 สตางค์ราคาท้องถิ่น 27 บาท 61 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 33 บาท 41 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 30 บาท 41 สตางค์และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 38 บาท 98 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 11 สตางค์ราคาท้องถิ่น 35 บาท 98 สตางค์นั่นเองครับก็ยังถือว่าดีวันนี้ปรับตัวพุ่งเพิ่มขึ้นมาอีกสำหรับราคายางพาราทุกชนิดนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไร